มากันแล้วสุดหล่อของเรากับ Honda HR-V EHEV คันนี้ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เป็นตัว อี แอล ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ พี่เห็นได้เลยว่าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้ว กระจังด้านหน้าดีไซน์ออกมาไม่เหมือนใครจริงๆครับ เลขไมล์วิ่งไปแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นกับราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคุณพี่ หายไปจากป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะพี่ ไม่ควรพลาดอยากชมรถคันจริง สามารถเข้ามาชมได้แล้ว แต่เราไปดูเส้นสายรายละเอียดคันนี้กันก่อนดีกว่าว่าจะสวยงามกันขนาดไหน ไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ของบูทุกคนเลยนะคะ วันนี้เช่นเคยเราพบกันเหมือนเดิมนะคะ บูที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ครับ แต่วันนี้เราจัดรถใหม่เข้ามาเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานกับ Honda HR-V EHEV คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวท็อปนั่นเอง ปี ยี่สิบสอง ครับ เลขไมล์วิ่งไปแค่ สี่หมื่นห้าพัน โลนะคะ บอกเลยว่าออปชันเนี่ยให้มาจัดเต็มแน่นอนนะจ๊ะ และบอกก่อนว่าคันนี้ผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง หายไปจากป้ายแดงเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะคุณพี่ เรามาดูความสวยงามของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับโคมไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ Light Guiding ทางด้านหน้าด้วย ดีไซน์ทางด้านหน้านะคะ กระจังของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ โลโก้ Honda Hybrid มาแบบชัดเจนแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ครับ อ่ะ เราไปดูสำหรับตัวยางคันนี้ครับ ตัวยางคันนี้ได้เป็นปี ยี่สิบสี่ นะคะคุณพี่เป็นปียางปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวลายล้อแม็กได้เป็นสีรมดำของเดิมจาก Honda เลยนะคะ แล้วบอกเลยว่าสำหรับตัวแม็กเนี่ยไม่มีการขีดข่วนหรือปีนฟุตบาทมานะคะ เพราะว่าตัวแม็กเนี่ยไม่มีรอยบิ่นเพิ่มเติมมาเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าใหม่สุดๆเลยนะคะสำหรับตัวโช้คคันนี้นะครับเราไปซูมดูกันแบบชัดๆเลยนะจ๊ะตัวโช้คอันเนี้ยพี่เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานโรงงานแต้มมาให้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าดูได้เลยว่าของเราเนี่ยยังไม่ได้เอาไปทำความสะอาดเลยด้วยซ้ำนะจ๊ะแต่ว่าน้องต้องทำการเก็บสปาก่อนนะครับก่อนที่จะไปตั้งขายให้สวยให้หล่อให้ฉ่ำกันก่อนเลยนะคะสำหรับสนิมทางด้านโครงสร้างตัวรถนะครับไม่มีสนิมเกาะแน่นอนนะจ๊ะอ่าเรามาดูสำหรับตัวน็อตนะครับทางด้านหน้านะครับหรือว่ารอยกิฟของเรานั่นเองนะครับไม่มีการ งัดแงะแน่นอนนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามายังไงเราขายไปแบบนั้นแน่นอนไล่มาดูสำหรับทางด้านหลังกันต่อดีกว่านะสวยงามแบบนี้แน่นอนจากคุณพี่จ๋าตัวกิฟเนี่ยใหม่สุดๆเลยนะครับกระจกด้านข้างเป็นแบบกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับกล้องเลนส์วอตนั่นเองหรือว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศามาพร้อมกับไฟเลี้ยวและคิ้วกันศาสตร์มีมาให้กันถึงสี่บานเลยนะคะอันเนี้ยติดมาจากโรงงานนะคะเบ้ามือเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ของเขานั่นเองนะคะคุณพี่เราไปดูทางด้านในกันต่อดีกว่าสำหรับทางด้านในเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันแต่ก่อนที่จะไปเราดูโครงสร้างคันนี้กันก่อนไล่จากด้านบนเลยจ้ะพี่จ๋าหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะเหลี่ยมสันคมสันของเขาชัดเจนแบบนี้นะตัวยึดนะคะมีจุด mark มาให้ด้วยตัวยางไม่มีฉีกขาดนะคะไม่ว่าจะเป็น ด้านบนหรือทางทางด้านล่างนะคะ เป็นสีชุบแท้เดิมแน่นอนนะสำหรับโครงสร้างทางด้านล่างค่ะพี่ติดตัว scuff plate มาให้แล้ว เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะคะคุณพี่อ่ะตัวโมเดลของเขานะคะ ตัวนี้ติดมาให้เลยนะครับ เราไม่มีการถอดออกนะคะคุณพี่อ่ะไล่กันมากันต่อสำหรับทางด้านหลังเห็นได้เลยว่าหัวกิ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างนะครับสวยงามมากๆเลยตัวยึดตัวย่างไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะคุณพี่ไปดูดีไซน์ทางด้านหลังบอกเลยว่าประตูทางด้านหลังเนี่ยเขาเปิดไม่เหมือนใครจริงๆนะคะเปิดทางด้านบนนี่แบบง่ายๆ แค่เอามืองัดขึ้นมานิดเดียวก็เปิดได้สบายมือนั่นเองนะจ๊ะและสำหรับโครงสร้างทางด้านนี้ของเขานะคะ ทางด้านหลังของเขานั่นเองนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นสีชุบแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับตัวน็อตเนี่ยคมสันสวยงามแบบนี้เลยนะจุด mark จุดอะไรของเขาเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะคะ scuff plate ทางด้านหลังคุณพี่ยังไม่แกะเลยนะคะใหม่สุดๆพี่ใช้คำว่าใหม่มากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะอ่ะเราไปดูกันต่อสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังแต่ก่อนที่จะไปเราให้ดูโครงสร้างสีทางด้านซ้ายมือกันก่อนเลยดีกว่านะคะเห็นได้เลยว่าสีเนี่ยเป็นสี สม่ำเสมอทั้งคันนะครับไม่มีการกลับสีมาแน่นอนนะครับตัวไฟ แอล อี ดี ทางด้านหลังนะคะตัวนี้สวยงามมากๆเลยดีไซน์เนี่ยเหมือนรถ Porsche เลยก็ว่าได้นะคะดีไซน์ออกมาได้แบบโคตรทันสมัยเลยนะคะโลโก้อะไรต่างๆนะคะคุณพี่มาแบบชัดเจนแบบนี้เลยกล้องมองหลังนะคะมีมาให้ครบหมดแล้วนะคะและบอกเลยว่าระบบกล้องเนี่ยยังใช้งานได้เต็มเปี่ยมแน่นอนเซ็นเซอร์มีมาให้ถึงสองจุดนะคะคุณพี่มีทั้งกล้องและเซ็นเซอร์บอกเลยว่าหายห่วงเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะและไปทางด้านขวากันก่อนเลยนะคะสำหรับทางด้านขวาพี่เห็นได้เลยว่าสีสม่ำเสมอเช่นเดียวกันเลยนะคะเหมือนกับทางด้านซ้ายของเรานั่นเองโอ้แล้วคันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะและใครที่ อาจะซื้อสดนะพี่บอกเลยว่าไม่มีแวตบวกเพิ่มนะครับราคานี้ขายยังไงเราขายอย่างนั้นแน่นอนนะครับกับราคาแค่เพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะจ๊ะอ่ะเราไล่มากันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านในกันบ้างดีกว่าหัวน็อตสวยงามแบบนี้สีชุบแท้เดิมพี่จ๋าพี่แค่เห็นในกล้องพี่เห็นได้เลยว่าสะเก็ดเม็ดสีเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับคุณพี่สวยงามขนาดนี้พี่ไม่ควรพลาดจริงๆแล้วก็สำหรับตัวเบาะนะครับตัวเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะพี่ไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนั่งนะครับหรือพนักพิงของเรานั่นเองนะคะหัวเบาะก็สวยงามไม่แพ้กันนะที่พักมือที่พักแขนนะครับสามารถวางแก้วขนาดสิบหกออนได้สบายๆเลยนะพี่และยังไม่พอสำหรับผู้โดยสารทางด้านหลังมีแอร์มาให้ด้วยไม่ต้องกลัวร้อนกับอากาศประเทศไทยตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะ เรามาดูจุดสำคัญกันบ้างดีกว่าสำหรับทางด้านหน้าของเขานั่นเองนะครับอ่ะสำหรับหัวเหลี่ยมน็อตต่างๆนะพี่นะบูให้ดูกันแบบสี่จุดแน่นอนนะครับตัวยึดตัวอะไรเนี่ยพี่ความใหม่อะใช้ความใหม่ได้เปลืองมากใช้ใช้คำพูดว่าใหม่ได้เปลืองมากเลยสำหรับรถคันนี้ของเขานั่นเองนะครับอันนี้เราไล่ให้ดูแบบเห็นกันแบบจะๆเลยนะจ๊ะอ่ะมากันดูกันต่อสำหรับเจ้าตัว อ่าตัวเบรกและตัวคันเร่งของเขานะคะไม่มีสนิมเกาะแน่นอนนะแล้วบอกเลยว่าเบรกเนี่ยเบรกแค่นิดเดียวนะคะคุณพี่ไม่เบรกนิดนิดเดียวนะหัวทิ่มแน่นอนตัวเบรกไม่ลึกนะครับแล้วก็มีแสงไฟส่องสว่างทางด้าน เท้าด้วยนะครับโหระบบความปลอดภัยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการหลายๆอย่างนะคะในที่รถหลายคันไม่มีให้แต่คันนี้มีมาให้แล้วนะครับเรามาดูต่อสำหรับทางด้านในกันบ้างดีกว่านะครับและสำหรับทางด้านในคันนี้นะได้เป็นตัว ปุ่ม Start แบบ Engine Start แล้วเรียบร้อยนะครับที่แสดงอัตราความเร็วเป็นระบบอนาล็อกและดิจิตอลด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับ full multifunction สินะคะเพราะว่ามาให้ครบหมดเลยสั่งการผ่านเสียงได้ด้วยนะจ๊ะสำหรับรถคันนี้โหไฮโซมากๆเลยนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกล่อนนะครับคุณพี่อันนี้เราซูมกันให้เห็นแบบชัดๆเลยเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าหน้าจอขนาดใหญ่เบิ่มๆแบบนี้เลยบอกเลยว่าหน้าจอเนี่ยขนาดอ่าเก้านิ้วนะครับแล้วก็รองรับเจ้าตัว Apple CarPlay และ Bluetooth เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพี่สามารถเชื่อมต่อได้แบบสบายๆ Navigator สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัว แอร์ นะเป็นตัว แอร์ ออโต้แยกซ้ายขวาครับเป็นตัว Duo นั่นเองนะแยกสำหรับผู้โดยสารทางด้านหน้าและคนขับนั่นเองนะจ๊ะพี่จ๋าใช้งานกันได้แบบสบายๆเลยโหรถคันนี้ออปชั่นให้มาแบบจัดเต็มแล้วราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าอ่ะหัวเกียร์นะครับไม่มีการลอกล่อนแน่นอนนะครับสวยงามแท้เดิมแบบนี้เลยนะโหมดในการขับขี่พี่สามารถเลือกได้เลยว่าอยากขับโหมดไหนนะคะมีเบรกมือและเบรกมือไฟฟ้าและเบรกโฮติดมาให้แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะและได้กุญแจถึงสองดอกเลยครับสำหรับคันนี้ของเรานั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวหลักนะครับตัวสำรองติดกับอยู่ที่บริษัทของเรานั่นเองนะคะแต่ก่อนที่จะออกรถเราจะต้องไปเบิกมาให้คุณพี่นะสามารถวางแก้วได้ถึงสองจุดครับอ่ะ เรามาลองสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่า อ่าคุณพี่อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะเสียงน้องแบบเงียบมากๆเลยนะครับต้องขอประทานอภัยก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวแสดงอัตราความเร็วเป็นระบบดิจิตอลนะคะล้วนเลยไม่มีอนาล็อกด้วยนะครับและสำหรับเจ้าตัวแอร์มีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆมาเล่นด้วยนะครับคุณพี่อยากได้ความเย็นนะคะออกมาในระดับไหนแบบไหนหรือว่าอยากปิดแอร์เนี่ยพี่ก็สามารถหมุนได้แล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะคอนโซลทางด้านหน้าทางตรงนี้นะคะตัดมาเป็นตัวหนังนะคะตัวหนังสีดำด้วยนะครับถ้าไม่ลูบลงไปก็ไม่รู้เลยนะจ๊ะโอ้หน้าจอใหญ่โตมโหฬารและบอกเลยว่าระบบหน้าจอเนี่ยใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะจ๊ะอ่ะไฟฉุกเฉินไฟขอทางพี่จ๋าเปิดมากันแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ของเราอ่าที่ส่องไฟแผนที่ต่างๆใช้งานได้ตัวเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับกล้องทางด้านหน้าติดมาให้ครบหมดแล้วนะครับคุณพี่จ๋าอ่ะเรามาย้ำกันอีกรอบดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากฟังราคาของน้องอีกสักรอบหนึ่งนะจ๊ะคุณพี่จ๋ากับคันนี้เป็นตัว Honda HR-V นะ ห HR-V EHEV นั่นเองเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับ เป็นตัวท็อปราคาแค่เพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตลอดอายุสัญญาจากพี่จ๋าได้ไปนี่โคตรคุ้มแน่นอนนะคะใครที่กำลังมองหาไม่ควรพลาดหรืออยากเข้ามาชมรถคันจริงนะ สามารถติดต่อหาบูได้เลยเดี๋ยวบูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านบน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนแน่นอนสำหรับวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บูด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตัว Honda สุดหล่อของเรานั่นเองนะจ๊ะ บ๊ายบาย